หัวข้อต่อไปเป็นการวางแผนความต้องการวัสดุ หรือ Material Requirement Planning หรือเรียกย่อๆว่า เอ็ม อาร์ พี ครับ การวางแผนความต้องการวัสดุเป็นเทคนิคในการจัดการเกี่ยวกับความต้องการวัตถุดิบ ชิ้นส่วนประกอบ และวัสดุอื่นๆ เพื่อให้สามารถรู้ถึงปริมาณความต้องการในแต่ละช่วงเวลา และสามารถจัดหาได้อย่างเพียงพอ และทันเวลากับความต้องการในทุกๆขั้นตอนการผลิต โดยอาศัยข้อมูลจากตารางการผลิตหลัก หรือ เอ็ม พี เอส ซึ่งจะบอกถึงสิ่งที่จะต้องผลิตว่ามีจำนวนเท่าใด ในเวลาเท่าใด จากนั้นแผนความต้องการวัสดุ หรือ เอ็ม อาร์ พี จะพิจารณาถึงส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่จะผลิตว่าประกอบด้วยวัตถุดิบ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนประกอบ และวัสดุอื่นๆ อะไรบ้าง เพื่อจะใช้ในการจัดหา โดยจะต้องดูข้อมูล ปริมาณจากคลังวัสดุที่มีในช่วงเวลาที่ใช้ในการจัดหาผลิตภัณฑ์ ที่มีขั้นตอนการผลิตซับซ้อน มีชิ้นส่วนประกอบต่างๆ เป็นจำนวนมาก จึงต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการคำนวณ ซึ่งจะทำให้รวดเร็วและถูกต้องมากขึ้น เทคนิคนี้จะประยุกต์ใช้กับระบบการผลิตแบบไม่ต่อเนื่อง แต่จะไม่ประยุกต์ใช้กับระบบการผลิตแบบต่อเนื่องครับ การวางแผนความต้องการวัสดุ เป็นกระบวนการการวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อแปลงความต้องการผลิตภัณฑ์ หรือวัสดุขั้นสุดท้ายของโรงงาน ที่กำหนดในตารางการผลิตหลัก ไปสู่ความต้องการชิ้นส่วน ชิ้นส่วนประกอบ ชิ้นส่วนประกอบย่อย และวัตถุดิบทุกชนิด ให้มีจำนวนเพียงพอและทันเวลากับความต้องการ ในแต่ละช่วงเวลา ตลอดระยะเวลาของการวางแผนครับ อย่างไรก็ตาม ในการคำนวณความต้องการวัสดุในระดับต่างๆ ของการผลิตให้มีความถูกต้อง และตรงเวลา เราจำเป็นต้องรู้ข้อมูลวัสดุต่างๆ ที่จำเป็นต่อการผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านั้น ซึ่งข้อมูลดังกล่าวประกอบด้วย ตารางการผลิตหลัก แฟ้มข้อมูลบัญชีรายการวัสดุ และแฟ้มข้อมูลสถานะคงคลัง โดยแผนที่ได้จากการวางแผนความต้องการวัสดุ จะให้ข้อมูลในการตัดสินใจ เกี่ยวกับช่วงเวลาที่ควรออกใบสั่ง และจำนวนการสั่งที่เหมาะสมนั่นเองครับ สำหรับข้อมูลที่สำคัญส่วนแรกในการวางแผนความต้องการวัสดุ คือแผนการผลิตหลัก หรือ เอ็ม พี เอส เนื่องจากแผนการผลิตหลักจะเป็นตารางที่แสดงให้รู้ว่ามีสินค้าในรายการใดบ้าง ที่ต้องทำการผลิตในช่วงเวลาที่กำหนด รวมถึงจำนวนสินค้าที่ต้องผลิตในแต่ละรายการว่าเป็นเท่าใด และต้องการช่วงใด ซึ่งข้อมูลดังกล่าว จะนำไปใช้หาความต้องการวัสดุ ชิ้นส่วน และวัตถุดิบทั้งหมดที่จะต้องใช้ เพื่อผลิตสินค้าแต่ละรายการอีกครั้ง จากการพิจารณาร่วมกับข้อมูลในบัญชีรายการวัสดุ หรือ Bill of Material ข้อมูลที่สำคัญส่วนแรกคือ บัญชีรายการวัสดุ หรือ Bill of Material หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า แฟ้มโครงสร้างผลิตภัณฑ์ หรือ Product Structure File ครับ บัญชีรายการวัสดุ จะบรรจุสารสนเทศที่เป็นรายละเอียด ของผลิตภัณฑ์แต่ละรายการอย่างสมบูรณ์ โดยแฟ้มบัญชีรายการวัสดุ จะบรรจุโครงสร้างของผลิตภัณฑ์ ทุกๆ รายการของบริษัท รายละเอียดภายในโครงสร้างผลิตภัณฑ์ จะแสดงให้ทราบถึงรายการวัสดุทุกๆ รายการ พร้อมทั้งปริมาณความต้องการวัสดุแต่ละรายการที่จำเป็นต่อการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป แต่ละรายการหนึ่ง หรือแต่ละหน่วย รายการวัสดุดังกล่าวนี้ยังถูกบรรจุอยู่ในแฟ้มบัญชีรายการวัสดุที่สะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างของการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ โดยแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของวัสดุแต่ละรายการ ตามลำดับขั้นตอนในการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป นับตั้งแต่วัตถุดิบ ชิ้นส่วนประกอบย่อย และชิ้นส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์แต่ละรายการจะต้องมีหนึ่งโครงสร้างผลิตภัณฑ์ หรือหนึ่งบัญชีรายการวัสดุครับ ส่วนแฟ้มข้อมูลสถานะพัสดุคงคลัง หรือ Inventory Record Files เป็นแฟ้มข้อมูลที่บันทึกรายการวัสดุแต่ละรายการที่คงคลังไว้อย่างสมบูรณ์ครับ มาพักทดสอบความรู้กันหน่อยนะครับ ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า ข้อมูลสถานะพัสดุคงคลัง ที่จำเป็นต่อการประมวลผลในระบบการวางแผนความต้องการวัสดุ สามารถแยกได้เป็นกี่กลุ่ม ข้อมูลสถานะพัสดุคงคลัง ที่จำเป็นต่อการประมวลผลในระบบการวางแผนความต้องการวัสดุ สามารถแยกได้เป็น สอง กลุ่มหลัก ได้แก่ ข้อมูลที่ใช้ในการวางแผน และข้อมูลที่แสดงสถานะครับ คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยด้านการวางแผน ที่ใช้ในระบบการวางแผนความต้องการวัสดุ หรือ Planning Data ข้อมูลนี้ค่อนข้างจะคงที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลง เช่น ขนาดรุ่นการสั่ง ช่วงเวลานำ ระดับสต็อกเพื่อความปลอดภัย อัตราของเสีย อัตราผลได้ ส่วนกลุ่มที่ สอง คือ ข้อมูลพัสดุคงคลัง ที่แสดงสถานะจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา Status Data จากการรับเข้าหรือจ่ายออกวัสดุคงคลัง เช่น แผนการสั่ง พัสดุคงคลังในมือ วัสดุระหว่างการสั่ง พัสดุคงคลังพร้อมใช้ สำหรับความถูกต้องและความทันสมัยของข้อมูลในแฟ้มข้อมูล และสถานะคงคลัง นับว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อความมีประสิทธิผลของการดำเนินงาน ในระบบการวางแผนความต้องการวัสดุ และปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้แฟ้มข้อมูลสถานะพัสดุคงคลัง มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน แบบเวลาจริง หรือเรียลไทม์อยู่ตลอดเวลานั้น ก็คือการมีระบบการบันทึกการเคลื่อนไหว ของสถานะคงคลังที่มีประสิทธิภาพ ทางด้านความถูกต้อง รวดเร็ว และครบถ้วน ในกระบวนการเริ่มต้นของการวางแผนความต้องการวัสดุ คือการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบการวางแผนความต้องการ ซึ่งประกอบด้วยรายการชุดข้อมูลที่สำคัญ สาม ชุด คือ ชุดข้อมูลตารางการผลิตหลัก แฟ้มข้อมูลบัญชีรายการวัสดุ และแฟ้มข้อมูลสถานะพัสดุคงคลังครับ โดยตารางการผลิตหลักจะทำหน้าที่เสมือนตัวขับเคลื่อน ระบบการวางแผนความต้องการวัสดุทั้งหมด โดยจะกำหนดเป้าหมายในระบบการวางแผนความต้องการวัสดุ ให้ทราบว่าอะไรคือสิ่งที่บริษัทต้องการจะผลิต เพื่อที่ระบบการวางแผนความต้องการวัสดุ จะได้ทำการวางแผนจัดหาวัสดุให้ได้ตามความต้องการ ส่วนแฟ้มข้อมูลบัญชีรายการวัสดุ และแฟ้มข้อมูลสถานะพัสดุคงคลัง จะสนับสนุนสารสนเทศที่จำเป็นต่อการคำนวณความต้องการวัสดุสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ระบุในตารางการผลิตหลัก ส่วนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระบบการวางแผนความต้องการวัสดุจะใช้ข้อมูลนำเหล่านี้ มาทำการประมวลผลเพื่อคำนวณหาความต้องการสุทธิ ในแต่ละช่วงเวลาของวัสดุรายการต่างๆ ที่จะต้องไปดำเนินการจัดหามา ไม่ว่าจะเป็นวัสดุสั่งซื้อหรือสั่งผลิต พร้อมทั้งกำหนดเวลาที่ควรออกใบสั่งและรับวัสดุแต่ละรายการ ส่วนผลที่ได้จากระบบการวางแผนความต้องการวัสดุประกอบด้วย รายงานแผนการปฏิบัติการ ด้านความต้องการวัสดุที่ฝ่ายผลิตและฝ่ายจัดซื้อจะต้องนำไปดำเนินการจัดหาเช่น กำหนดการที่ควรออกใบสั่งซื้อหรือสั่งผลิตสำหรับชิ้นส่วนประกอบย่อย ชิ้นส่วน และวัตถุดิบ เป็นต้นครับ ส่วนผลที่ได้จากระบบการวางแผนความต้องการวัสดุจะออกมาในรูปของรายงานต่างๆ ที่เป็นตารางกำหนดการในการจัดหาวัสดุแต่ละรายการในอนาคต เพื่อตอบสนองความต้องการของแผนการผลิตหลักในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งมักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา ตารางดังกล่าวนี้จะเป็นสารสนเทศที่ช่วยผู้บริหารในการตัดสินใจในการดำเนินการด้านการจัดการพัสดุคงคลังของบริษัท ซึ่งประกอบด้วยแผนการสั่งซื้อหรือสั่งผลิต เป็นแผนที่กำหนดปริมาณและเวลาในการสั่งซื้อหรือสั่งผลิตวัสดุแต่ละรายการ แผนดังกล่าวนี้จะถูกใช้โดยฝ่ายจัดซื้อเพื่อออกใบสั่งซื้อไปยังผู้ส่งมอบ และฝ่ายผลิตเพื่อสั่งผลิตชิ้นส่วน ชิ้นส่วนประกอบย่อย ชิ้นส่วนประกอบจากฝ่ายผลิตที่อยู่ต้นน้ำ แผนการสั่งซื้อหรือสั่งผลิตนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวชี้นำสำหรับการผลิตในอนาคต ทั้งจากฝ่ายผู้ส่งมอบ และจากฝ่ายผลิตภายในบริษัท ใบสั่งซื้อหรือสั่งผลิต ซึ่งเป็นเสมือนคำสั่งให้มีการออกใบสั่งซื้อ หรือสั่งผลิตวัสดุต่างๆ ตามแผนการสั่งที่วางไว้ การเปลี่ยนแปลงแผนการสั่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงรายการในแผนที่กำหนดไว้ รวมทั้งการปรับเปลี่ยนรายการของใบสั่งซื้อหรือสั่งผลิตที่ได้ออกไปก่อนหน้านี้ เช่น การเปลี่ยนแปลงปริมาณการสั่ง การเปลี่ยนแปลงวันกำหนดส่งมอบ การชะลอใบสั่งงาน หรือการยกเลิกใบสั่งงาน ทั้งนี้อาจจะมีสาเหตุมาจาก มีการจัดตารางการผลิตใหม่ หรือ rescheduling มีการยกเลิกหรือชะลองานในตารางการผลิตหลัก และสุดท้ายคือ ข้อมูลสถานะพัสดุคงคลัง ส่วนตารางการวางแผนความต้องการวัสดุนั้น จะประกอบไปด้วยข้อมูลหลักๆ ดังนี้ครับ ความต้องการขั้นต้น หรือ gross requirement หมายถึงยอดรวมความต้องการทั้งหมด ของวัสดุรายการใดรายการหนึ่งโดยเฉพาะในแต่ละช่วงเวลา โดยยังไม่ได้พิจารณาถึงพัสดุคงคลังพร้อมใช้ และวัสดุที่อยู่ระหว่างสั่งว่ามีมากน้อยเพียงใด กำหนดการรับของ หรือ Schedule Receipt หมายถึงวัสดุที่ได้ทำการสั่งซื้อ หรือสั่งผลิตไปแล้ว อยู่ระหว่างการรอรับของที่จะมาส่งมอบ ตามเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ในช่วงระยะเวลาของแผน ปริมาณที่ถูกจัดสรรหรือ allocate quantity หมายถึงวัสดุใด ๆ ที่อยู่ในคลัง แต่ได้ถูกส่งมอบให้กับใบสั่งใด ๆ ที่ขอจองไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้เบิกออกจากคลัง ดังนั้น วัสดุในปริมาณดังกล่าว จึงไม่สามารถนำไปใช้ได้ พัสดุคงคลังในมือ หรือ inventory on hand หมายถึงจำนวนของวัสดุที่มีอยู่ในคลังจริงทั้งหมด ซึ่งปริมาณดังกล่าว อาจจะมีปริมาณวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย และปริมาณที่ถูกจัดสรรรวมอยู่ด้วย แต่ไม่รวมวัสดุที่อยู่ระหว่างสั่ง พัสดุคงคลังพร้อมใช้ หรือ available inventory หมายถึงปริมาณของวัสดุที่อยู่ในคลังที่สามารถใช้ได้ โดยไม่ติดเงื่อนไขการใช้ กล่าวคือ ไม่รวมปริมาณวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย หรือปริมาณที่ถูกจัดสรร เป็นต้น พัสดุคงคลังพร้อมใช้ เท่ากับ พัสดุคงคลังในมือ ลบปริมาณที่ถูกจัดสรร ลบปริมาณวัสดุคงคลังเพื่อความปลอดภัย พัสดุคงคลังที่คาดว่าจะมี หรือ projected on hand หมายถึง ปริมาณของวัสดุที่คาดว่าจะมีในคลัง ในแต่ละช่วงเวลา ความต้องการสุทธิ หรือ net requirements หมายถึง ปริมาณความต้องการ และช่วงเวลาที่มีความต้องการจริงของวัสดุรายการหนึ่ง ซึ่งจะต้องได้รับการสั่งซื้อหรือสั่งผลิตมาตอบสนอง แผนรับของที่สั่งหรือ Plan Order Receive หมายถึง แผนที่กำหนดจำนวนของวัสดุแต่ละรายการ ที่ควรจะได้รับในแต่ละช่วงเวลาของระยะเวลาการวางแผน การกำหนดแผนดังกล่าว จะต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขทุกด้านที่กำหนดไว้ เช่น ขนาดรุ่นการสั่ง ความต้องการสุทธิ เป็นต้น และแผนการออกใบสั่ง หรือ Plan Order Release หมายถึง แผนที่กำหนดจำนวนของวัสดุแต่ละรายการ ที่จะต้องทำการสั่งในแต่ละช่วงเวลาของระยะเวลาการวางแผน แผนการออกใบสั่ง จะต้องพิจารณาควบคู่ไปกับแผนรับของตามสั่ง โดยสั่งก่อนล่วงหน้าตามช่วงเวลานำเพื่อที่จะให้ได้รับของตามแผน ซึ่งข้อมูลในส่วนที่เป็นข้อมูลนำเข้าได้แก่ ความต้องการขั้นต้น กำหนดการรับของ พัสดุคงคลังในมือ ปริมาณที่ถูกจัดสรร และพัสดุคงคลังพร้อมใช้ คลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติม